มากินข้าวเที่ยงนำกันครับกับน้องๆทีมงานด้านหลังนะครับเนาะ ปอกไข่ปอกไข่แกะอันนี้นะเฟิร์น ครับมื้อนี้ครับทีมงานจอนนี่นะครับ ซื้อตำบักฮุงมาสู่น้องนุ่งกินนะครับ ตำบักทั่วตำบักฮุงมาดูครับบรรยากาศครับกล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะฮะนี่แหละครับกินกันแบบบ้านๆนะครับเนาะ ตำบักฮุงปิ้งไก่แคบหมูมีน้องเฟิร์นสาธิต นะฮะ แอดอาร์มแอดมาน้องหลายมานั่งข้างไง แอดบัดดีพี่น้องเฮานำ
ครับ
มาลัง มาทีมงานเฮามา ไหนบอกอาร์มไปใส่บอกมากไปใส่บอกทัดไปใส่ ไอเอาจานมาแบ่งเขาอีกแน่น้อง แล้วครับบรรยากาศอยู่กันแบบบ้านๆนะครับเนาะ ครับ อยู่ทงหน้าด้านหลังครับด้านหลัง
ใส่
ต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายทุกๆคนนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะฮะ เฟิร์นก็อยู่นี่เฟิร์นโยธิกาน้องสาว ประจำทีมงาน ครับ เฮ้ย ฮะ กำลังมาแม่นบ่มีโอกาส
เฮ้ย
นะครับมาเที่ยวทุ่งนาผมนะฮะแลนด์มาร์คอยู่ด้านหน้าเป็นร้านอาหารสุดแสนคลาสสิกนะครับซึ่งสถาปัตยกรรมโครงสร้างไม้ไผ่ที่ผมถ่ายคลิปลงให้ดูที่ผ่านมานะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นบ้านพักพนักงาน นะฮะมากินข้าวมานั่งกับพี่มานั่ง แบ่งตักแบ่งเขาไปอีกตักเอาเขาแบ่งไปอีก เนี่ยครับครอบครัวใหญ่ครับครอบครัวใหญ่นะครับน้องๆอยู่ด้านหลังก็บางส่วนก็ยัง ขึ้นไปทำงานด้านหน้านะครับ ก็ด้านหลังก็จะอยู่ที่ทำงานด้านนี้นะครับมาดูครับบรรยากาศกินข้าวเที่ยงกันครับเอาจานมานั่นอีกอาม แอด แอดมาต้องน้ำแข็งมามีแล้ววะมาท่านมาเอาเก้าอี้อันนี้ดีนั่ง มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับนี่คือบรรยากาศครอบครัวมีหยังเกิดกินกันไปนะครับน้องมื้อนี้จอน แต่จอนนี่ซื้อตำบักทั่ว ตำบักทั่วปิ้งไก่ตำบักหุ่งมาฝาก มาสู่น้องนุ่งกินครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อ พี่น้องหลายๆคน ที่ผมหอดปูญาพญานาคคนจึงมาอยู่นะผม กำลังใจที่ทุกท่านให้ ผมขออธิษฐานส่งต่อคืนพวกท่านที่ให้กำลังใจผมขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยกว่าผมเจริญรุ่งเรืองกว่าผมนะครับ มากล้องมาแพนดูบรรยากาศครับ ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ นะครับ แซ่บๆทีมงาน
บนมันบนนั่นเอาจังซี่ละ ง่ายดี สวัสดีครับผม
น้องเฟิร์น เฟิร์นส่งผมแบบนี้นะครับเร็วๆนี้ครับ
บ่นั่งเก้าอี้
วันที่4ครับฝากติดตามให้กำลังใจ เพลงใหม่ของสาธิตในเด้อครับเพลง ยาเบาหลายครับ สาธิตตายต่ำ นางเอกเป็นน้องเฟิร์นโยธิกา ครับนี่แหละทีมงานครอบครัวใหญ่ครับอบอุ่น กินน้องละ มีหยังก็กินแบ่งกินกันไปเฮ้า
สวัสดีครับ เอาให้โปรโมทช่อง
มีโอกาสมากินข้าวน้ำกันนะครับเด้อ มาเที่ยวทุ่งนาผมนะครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆ เอาพ่อกินข้าวคุณพ่อผมมีผมครับ
มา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 
มาดู ไปผู้ไทยเขาไปกินเขา
ไม่เป็นไรลูกพี่ผมถ่ายให้ได้ ถ่ายให้ได้
บรรยากาศมาเบิ่งป้าเขานี่
ผมว่าปุ๊บเดียวพามือ พอแล้วเว้ย
มันกระปูเนี่ยโอ้กระปูมึง กระปู
อาทิตย์ยำกระปูมึงนะทำเป็นตัวได้เลย หมองว่า
แซ่บป่ะเพื่อน แซ่บป่ะ สาธิตแซ่บป่ะสาธิต
แซ่บไอ้
อร่อยไหม ได้นะยัดไปไหน ทัดมึงกินเป็นไหม
เป็นครับ
ได้นะอยู่นะ
ยังตอก
มันไม่ไทยเลย
ยังตอกไอ้ ยังตอก
นี่แหละครับบรรยากาศ กินอยู่แบบง่ายๆ กินกับลูก น้องกินยังผมกินน้ำผมกินยังลูกน้องก็ได้กินน้ำนะครับ คือตำบักหุ่งให้รถ บริการส่งอาหารยี่ห้อยังบุ เอา ไอ้วุฒน้ำวุฒดังของแข็งมาเนี่ยไหม พ่อไปกินข้าวบ่ครับ มาแม่พ่อมาปั่นก่อน
ไอ้เอาน้ำโคกแบบ
ผม ครับพี่น้องครับ สดแซ่บ ครับ กับบรรยากาศ อุบลราชธานีนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวนะครับทุ่งนาของผมอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับเขาให้นี่ก็เริ่มเกี่ยวแน่แล้วล่ะครับ
โอ้ย
นะครับกับบรรยากาศกินข้าวเที่ยง
ว่าตากันหรอ
กินข้าวแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายทำงานตามที่ผมมอบหมายหน้าที่ไปนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ นะครับ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายญาตินั่งกินข้าวกับน้องๆต่อเนี่ยครับเอาบรรยากาศของการทานข้าวของครอบครัวน้องๆในทีมงานจอนนี่ด้านหลังมาให้ทุกท่านดูนะครับส่วนด้านหน้าวันนี้ผมก็ซื้อ KFC ไปให้น้องๆกินทางด้านหน้าแล้วนะครับด้านหลัง ก็ได้กินไปก่อนวันก่อนก็ไม่ได้ถ่ายคลิป ก็ให้น้ำใจแบ่งปันน้ำใจก็ให้น้องๆไปนะครับสำคัญที่สุดการจะเป็นผู้นำคนที่ดีได้กำลังใจต้องมีให้กับลูกน้องนะครับถ้าให้ ไม่ให้ใจลูกน้องนะครับมันก็อยู่กันไม่ได้นะครับก็ลูกน้องก็ให้ใจลูกพี่ลูกพี่ให้ใจลูกน้องนะครับเป็นกำลังใจทุกๆคนนะครับก็ฝากผลงานใหม่ของสาธิตด้วยนะครับอย่าเบาหลายวันที่4ตุลาคมนี้9โมงเช้าพร้อมกันทั่วประเทศเพลงใหม่นะครับและขอทุกท่านพบเจอเดชความสุขความเจริญนะครับจากใจผมจอนนี่มือปราบครับสวัสดีครับ มาเดี๋ยวขออนุญาต ขอเจอแต่ความสุขนะครับสวัสดีครับ
เยอะ
ขอที่ตายต่ำนะครับ สวัสดีครับ
FC ส่งมาให้สั่งมาขายครับ
น้องเฟิร์นโยติกานะครับ
โจนไก่
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับ